วันนี้นะคะ เดี๋ยวแสบจะชวนทุกคนมาเตรียมเครื่องสำหรับผัดไส้ปอเปี๊ยะนะคะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบที่แสบเตรียมไว้ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับผักที่แสบใส่จะมีหอมหัวใหญ่แครอทนะทุกคนและเห็ดนะคะ ตามด้วยหน่อไม้ตามนี้เลยจ้า และที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นวุ้นเส้นตามด้วยเนื้อไก่บดนะคะ วันนี้แสบทำเป็นปอเปี๊ยะไก่นะคะ เดี๋ยวแสบตอนนี้นะคะแสบก็ใช้เครื่องนะคะสำหรับหั่นผัก หั่นผักเตรียมที่จะทำไส้ปอเปี๊ยะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนทั้งหน่อไม้เห็ดและแครอทตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ ตอนนี้แสบหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น ก่อนที่แสบจะนำไส้ปอเปี๊ยะไปผัดนะคะ แสบก็จะคลุกเคล้าผักนะคะ ให้เข้ากันดีก่อนเลยนะคะ ทุกคนก่อนที่แสบจะนำลงไปผัดในกระทะนะคะ เพราะว่า มันจะได้สะดวกนะคะ ทุกคน เวลาที่เรานำไปผัดลงในกระทะ และตามด้วยนี่เลย วุ้นเส้นนะคะ แสบก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่าง ให้เข้ากันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่แสบจะนำไปผัดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันสะดวกสบายเวลาที่เรานำไปผัดในกระทะนะคะ นี่ตอนนี้ก็เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผัก
สำหรับขั้นตอนนี้เริ่มการผัดได้เลยจ้าใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะทุกคน หลังจากนั้นแสบก็จะใส่เป็นหอมหัวใหญ่นะคะ ที่หั่นซอยเรียบร้อยแล้วผัดลงไปให้มีกลิ่นหอมสักนิดนึงนะคะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากหัวหอมของเรามีกลิ่นหอมแล้วแสบก็จะใส่เป็น ไก่บดนะคะ ที่เตรียมไว้เพราะวันนี้อย่างที่บอกแสบจะทำเป็นปอเปี๊ยะไก่นะคะ ทุกคนรวนไก่ให้สุกเรียบร้อยเลยนะคะ ตามนี้เลยจ้าวิธีการทำปอเปี๊ยะง่ายๆ สไตล์ครัวแม่แสบนะคะ หลังจากที่ไก่ที่เรารวนผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปแสบก็จะมาปรุงรสชาตินะคะสำหรับรสชาติแสบก็จะใส่เป็นน้ำมันหอยนะคะ เครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เวลาเราทำอาหารไม่มีสูตรอะไรที่ตายตัวนะคะ แสบเลยไม่ได้บอกสูตร เพราะว่าแสบเองก็อาศัยความเคยชินนะคะ ที่ทำนี่ตอนนี้ก็ผัดทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยนำผักที่แสบเตรียมไว้นะคะ เทใส่ลงไปเลยจ้า วิธีการทำปอเปี๊ยะขายง่ายๆในต่างแดนสไตล์ครัวแม่แสบก็ตามนี้เลยนะจ๊ะคลุกเคล้าผักกับเนื้อไก่ให้เข้ากันนะคะ ผัดไปจนสุกเลยนะคะ ทุกคนวิธีการทำแบบนี้แสบทำบ่อยนะคะสำหรับปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะที่ร้านแสบก็จะขายเป็นปอเปี๊ยะไก่ปอเปี๊ยะผักนะคะสำหรับเมนูปอเปี๊ยะขายดีมากทุกคนในต่างแดนนี่ หลังจากนี้ผัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้ว เป็นอันใช้ได้นะคะ ทุกคนขณะที่เรากำลังผัดนะแสบแนะนำให้นำแผ่นออกไว้เลยจ้า เพราะว่าเวลาที่ไส้ของเราเย็นแล้วเราจะได้นำมาห่อได้เลยจ้า
ตอนนี้นะจ๊ะแสบก็ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับไส้ปอเปี๊ยะไก่ในวันนี้นะคะ นี่ ผลงานนะคะ ก็ใช้ตะแกรงรองนะคะ เพื่อให้น้ำมันไหลออก เพราะว่าเวลาที่เราห่อจะได้สะดวกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้แสบจะทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวแสบก็จะมาทำการห่อนะคะ
ก่อนที่จะทำการห่อแสบจะมาแกะแผ่นปอเปี๊ยะก่อนเลยสำหรับแผ่นปอเปี๊ยะแสบจะใช้ขนาดที่มี หนึ่งแพ็คจำนวน สี่สิบ แผ่นนะคะ แกะไปจนหมดก่อนเลยนะคะ ทุกคนสำหรับแผ่นปอเปี๊ยะเพื่อความรวดเร็วในการห่อนะคะ ในขณะที่แกะแผ่นแสบแนะนำให้ใช้เป็นผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะ มาห่อแผ่นไว้เพื่อแผ่นของเราจะได้ไม่แห้งนะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนการห่อก็ตามรูปเลยจ้า แสบจะหันมุมสามเหลี่ยมเข้าหาตัวเองนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ม้วนไปเลยจ้า วันนี้แสบใช้เป็นแป้งโกกิผสมน้ำนะคะ เพื่อทำการติดเวลาที่เราห่อปอเปี๊ยะเสร็จนะคะสำหรับขนาดและไซส์ที่ห่อปอเปี๊ยะนะคะ เลือกตามความชอบได้เลยจ้า แต่ที่แสบห่อก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเทคนิควิธีการห่อก็ง่ายๆเลยจ้า อย่างที่บอกซ้ายทับขวาหรือว่าขวาทับซ้ายก็ได้นะคะ นี่เราจะได้ปอเปี๊ยะที่กลมสวยแบบนี้เลยจ้า แสบก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ วันนี้ได้สี่แพ็คนะคะหนึ่งแพ็คประมาณ สี่สิบ ชิ้นนะคะ ทุกคน หลังจากที่ห่อเสร็จก็พลาดไม่ได้นะคะ แสบจะต้องทอดให้ดูนะจ๊ะ นี่สีเหลืองทองมากๆเลยทุกคนสำหรับปอเปี๊ยะที่แสบห่อนะคะ
ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปอเปี๊ยะที่แสบห่อเนาะเดี๋ยวมาลองชิมดูซิว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ทุกคนทำเองชิมเองนะคะ ร้อน อืม อร่อย กรอบ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำปอเปี๊ยะนะคะ ที่แสบทำขายร้านอาหารไทยในต่างแดน แสบขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้แม่แสบครัวไทยในเบลเยียมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ